กินกันเต็มที่เลยเช้า แพะแกะนะครับผมนะง่ายๆนะครับ ชอบกินหญ้าเลี้ยงแบบเดียวกับวัวเลยนะครับผมแบบวัวแบบควายเลย หลายท่านบอกว่าเลี้ยงยากไหมนะครับผมตามไต่ผมหน่อยตามไปเบิ่ง เกษตรกรผู้เลี้ยงจริงนะครับผมนะ บอกได้เลยถ้าเคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะได้นะครับผม กินหญ้าตามริมคลองนะครับผมนะตามทุ่งไร่ทุ่งนา ตามที่รกร้างสาธารณประโยชน์นะครับผมได้หมดนะครับ เลี้ยงง่ายหากินเองตามธรรมชาติเขาครับแพะแกะ ลดต้นทุนในการเลี้ยงนะครับผม เกษตรกรผู้ที่เลี้ยง ก็จะใช้ทุนตอนซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผมนะ การที่ให้อาหารเสริมให้อะไรก็คงจะน้อยมากนะครับผม แต่มีพื้นที่เลี้ยงก็สบายๆครับ หลายท่านอาจจะมีพื้นที่รกร้างอยู่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับผมนะ หรือมีพื้นที่ที่เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ก็ลองโทรพูดคุยกับผมหน่อยตามไปเบิ่งได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก ได้ทั้งสองเบอร์นะครับผมนะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะกันครับผม หญ้าเหี้ยนๆนะครับผมนะรกๆชอบจัดเลยแพะแกะลุยนะครับ เลี้ยงง่ายๆครับผมทนๆนะครับผม หลายท่านบอกดูแลยากไหมนะครับผมแบบวัวแบบควายครับผม ปล่อยให้กินเรื่อยๆนะครับผมกินเองก็เข้าบ้านนอนเองนะครับ วันหนึ่งเขาจะออกสองรอบออกรอบเช้านะครับผมนะก็รอบบ่าย นะครับออกสองรอบนะครับช่วง เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยเข้าโรงเรือนเข้าคอกนอนนะครับ ประมาณนั้น แล้วเช้าก็ปล่อยไว้นั่นนะครับเก้าโมงสิบโมงหลังจากที่แดด ลงน้ำค้างลงละลายแดดหมดแล้วครับผม ค่อยปล่อยออกมานะครับ เขาจะกินเองนะครับตัวไหนกินได้เขากินตัวไหนกินไม่ได้เขาก็ไม่กินนะครับ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะหาเลี้ยงเองหากินเองตามธรรมชาติง่ายๆนะครับ มาดูฝั่งนี้มั่งนะครับ นี่ ตัวเล็กตัวน้อยนะครับผม กินหมดลุยหมดนะครับ ตัวนี้เป็นคลองชลประทานนะครับผมนะ เดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีนะครับ อยู่หน้าฟาร์มเรานี่แหละนะครับ ปล่อยมาข้างนอกมั่งนะครับผมจะได้กินหลากหลายนะครับ เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจนะครับผมที่โทรมาถามไถ่กันเป็นประจำนะครับ ขอบคุณมากๆ เอฟ ซี เราที่เข้ามาติดตามรับชมและกดไลค์กดแชร์ถูกใจให้นะครับ